สวัสดีครับวันนี้ออนิวจะมา รีวิวเยลลี่ลูกตา
ไหนขอดูหน่อยครับ
อันนี้เขาเขียนว่า7 ขวบ
สำหรับเด็ก7 ขวบขึ้นไป ไหนลองดูสิ อันนั้นลูกจะชิมรสอะไรครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่รู้สึกจะมีสตรอเบอรี่กับสีเหลืองสีเหลืองนี่อะไร ไม่แน่ใจ โอเคแกะได้ไหม
แกะไม่ได้ แกะแล้ว
มันจะเหย่ๆนุ่มๆนะ อย่าให้เละไว้ลูกอย่าให้ร่วง
ตาเดินมาแล้วคอ
ระวังติดคอห้าม
อร่อย จีนนุ่ม
เป็นไงครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วข้างในล่ะข้างนอกเปรี้ยวข้างในเป็นไงบ้าง ลองชิมสิ เนื้อ กินครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครั้งที่3
ครั้งที่3แล้วครับ
ใช่ครับ
เป็นไงแล้วยังอร่อยอยู่ไหมครับ
ยังอร่อยอยู่ ครั้งแรกยังไม่ค่อยกิน
ครั้งแรกเป็นยังไงบอกเพื่อนๆสิ
เปรี้ยวเอาทิ้งเลย
แล้วทำไมถึงอยากกินอีกอ่ะครั้งแรกทิ้งแล้วทำไม ยังอยากซื้ออีก
ก็ครั้งนี้มันอร่อย
เนาะอร่อยขึ้น ไส้ข้างในเป็นอะไรครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ถ้าเราแช่เย็นมันจะแข็งนะอันนี้เราไม่ได้แช่เย็นไว้
หรือ
<laughs> เปรี้ยวเกินไหมเอาน้ำไหม
ตรงตามันก็จะเป็นเยลลี่
ก็จะหวานใช่ไหมครับ
ใช่
กล่องอันนี้ เหลืออีกอันนึง อุ้ย <laughs> ต้องกินผสมกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
กินน้ำกินน้ำ เปรี้ยวเกินหวานเกินหรือเปล่า <laughs> เป็นยังไง ทำไมหน้าตาแปลกๆเป็นยังไงครับ ยัดไปเยอะจัด เปรี้ยวเหรอ อ่ะคลิปนี้บอกเพื่อนๆสิว่ายี่ห้อนี้อร่อยไหมครับไหนลองรีวิวซิ
อร่อย ถ้าคนเป็นร้อนในน่าจะกินไม่ได้
ร้อนในคือเจ็บปากมันแสบเกินไปใช่ไหม โอเคงั้นคลิปนี้ Allnew ขอตัว
ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆทำไงครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Allnew Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย